พาไปที่ไหนกัน พาไปไหนกันคะ เดี๋ยวรอด้วย รอด้วย รอด้วยค่ะ อันนารอป๊าป๊าด้วย อันนาจะพาไปตรงไหนคะ ที่ตรงไปเมื่อกี้ไปเล่นสระเด็กมาแล้วอันนี้มาสระผู้ใหญ่บ้าง รอก่อนนะ รอก่อนรอก่อน ไปเลย วิวนี่ใกล้ค่ำแล้วเหมือนฝนใกล้จะมาแล้ว เมื่อกี้ตกเป็นรอบ ไปเลย ตามไปเลยอลิสมาเร็วเกาะที่เกาะ เกาะเกาะมาเร็ว เกาะเกาะตรงนี้เกาะเออไปอันนารีบมาเร็วตามมา ไปเลย เอาเร็วจะเกาะมาเกาะมา
ป๊าป๊าจะจับโคมหนู หนูอยากว่าไปดูคลื่นน้ำเข้าเว้น
เกาะ เกาะไป มานี่มานี่อลิสมานี่เร็ว บรรยากาศรอบๆ
งั้นป๊าป๊า อุ้ม
นี่นะครับ แต่นี่มันย้อนแสงนิดนึง
หนูมอง
เห็นป๊าป๊าดูอยู่มาเลยลิส